สวัสดีครับท่านผู้ชม วันพุธที่สามกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ก็เข้าสู่เดือนกันยายนถือเป็นเดือนสุดท้ายของการบริหารงบประมาณแผ่นดินของส่วนราชการนะครับ ซึ่งก็เราก็เรียกว่าเป็นเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ ไตรมาสที่สี่นะครับ ในการบริหารงบประมาณแผ่นดินนั้น เขาก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม สามเดือนก็เรียกไตรมาสหนึ่งไตรมาส ก็จะเริ่มตุลาพฤศจิกาธันวาเป็นไตรมาสที่หนึ่ง ส่วนหลังจากนั้นก็นับต่อไปสามเดือน ไตรก็แปลว่าสามนะครับ ไตร ไตรมาสสามเดือน นะครับ ไตรมาสที่สองที่สามที่สี่ก็ไล่กันไป ครบไตรมาสที่สี่ก็จบสิ้นปีงบประมาณไม่ใช่ปีพศ ซึ่งหน่วยราชการต่างๆก็จะบริหารงบประมาณ ให้จบสิ้นภายในสิ้นเดือนกันยายนนี้นะครับ งบที่เคยตั้งแผนเอาไว้ แผนการงบประมาณเนี่ย ว่าจะทำอะไรบ้างในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยก็ต้องนำมาใช้จ่ายให้เกิดประโยชน์ให้หมดนะครับ ถ้าหน่วยงานใดใช้งบประมาณไม่หมดตามแผน ก็ถือว่าการทำงานไม่มีประสิทธิภาพ เรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับ การรับกิจนิมนต์ของหลวงตาบุญชื่นนี้ก็คืองบประมาณในการจัดการอบรมคุณธรรมศีลธรรม ให้กับเหล่าบรรดาข้าราชการ องค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลหน่วยงานต่างๆได้ตั้งแผนงบประมาณเอาไว้ ก็จะนิมนต์หลวงตาบุญชื่นเดินทางอบรมนะครับ คุณธรรมจริยธรรมสอดคล้องกับนโยบาย ของส่วนราชการ หลวงตาเองก็เดินทางรับกิจนิมนต์บิณฑบาตฉันภัตตาหารเช้า หน่วยงานราชการก็ได้ทำแผนตามแผนการงบประมาณ พี่น้องประชาชนก็ได้ร่วมทำบุญใส่บาตรนะครับ ก็เป็นการบริหารผลประโยชน์ร่วมกัน ก็คือได้ประโยชน์ร่วมกันทุกส่วนงาน วันนี้ก็เช่นกัน หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ เดินทางรับกิจนิมนต์เทศบาลตำบลกุดปลาดุก อำเภอชื่นชม จังหวัดมหาสารคาม เดินทางไปราว สี่สิบ กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลา สี่สิบ นาที ซึ่งก็ ก็ไม่ไกลนะครับ ออกจาก ป่าช้าบ้านคำศรีเนี่ยในช่วงเช้า ราวตีห้านี่ก็ออกเดินทางไปถึงที่นู่นก็ราวใกล้จะหกโมง ใกล้จะหกนาฬิกานะครับ เมื่อเดินทางไปถึง หลวงตาก็ให้พี่น้องประชาชนกราบขอพร ทางเทศบาลก็จัดสถานที่จัดระเบียบพี่น้องประชาชน นะครับ ได้เวลาสมควรหลวงตาก็บิณฑบาต ฉันภัตตาหารเช้า เทศนาธรรมนะครับ แล้วก็จะเดินทางกลับ พี่น้องประชาชนก็รับประทานข้าวก้นบาตรกัน ส่วนราชการก็จัดการอบรมคุณธรรมศีลธรรม ซึ่งก็จะมีผู้ทรงคุณวุฒิ ภายในพื้นที่นี่มาให้คำแนะนำเรื่องคุณธรรมจริยธรรม ต่อจากการเทศนาของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุโธ ซึ่งโดยทั่วไปหลักการของการ อบรมคุณธรรมศีลธรรมก็จะจัดกันประมาณนี้นะครับ ส่วนพี่น้องประชาชน ข้าราชการ เข้ากราบขอพรเนี่ยก็ถือเป็นการอบรมคุณธรรมจริยธรรมในการปฏิบัติ ได้เห็นของจริง ได้นิมนต์พระ สุปฏิปันโน พระผู้มีคุณธรรมจริยธรรมสูงนะครับ มาให้คำแนะนำ มาเทศนาธรรม พี่น้องประชาชนเขาก็ได้การปฏิบัตินะครับ วันนี้เราก็ได้เห็นบรรยากาศ
ก็เป็นบรรยากาศที่เจ้าหน้าที่
พี่น้องประชาชนเข้าร่วมกิจกรรม การบริจาคทานส่วนหนึ่งก็
ที่จะนำถวาย
เป็นการ
วันนี้
ฝึกฝนจิตใจ
เทศบาล
ฝึกฝนจิตใจใฝ่ธรรมะ ก็คือการให้ทานนี่แหละครับ ถือว่าเป็นการ
ชม จังหวัด
ทำบุญในขั้นเริ่มต้น
วันนี้
ในทางพระพุทธศาสนา
เดินทางมา
ก็คือ การให้ทาน
ที่จังหวัดมหา
ส่วนขั้นที่สองที่สูงขึ้นเนี่ย ก็คือการถือศีล ทั้งหมดนี้ทุกคนสามารถปฏิบัติได้ โดยตัวเองอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้อง ไปรับการอบรมสั่งสอนที่ใด การให้ทานถ้ามีจิตใจเป็นกุศลก็จะให้ทานได้โดยไม่ตะกิดตะขวงใจ ส่วนการถือศีลนั้นทุกคนก็ถือได้ โดยความรับผิดชอบภายในจิตใจของแต่ละคน เองนะครับ ศีลสำหรับ
ยืนนะครับยืนยืน
ปุถุชนทั่วๆไปฆราวาสเนี่ยเขาเรียกว่าศีลห้า มีเพียงห้าข้อเท่านั้นเอง ก็ถือปฏิบัติกันให้ได้ ศีลที่สูงขึ้นสำหรับภิกษุนี่ก็จะมี สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ ซึ่งก็จะมีอยู่มากมาย หลวงตาเคยบอกว่าหลวงตาถือศีลเพียงข้อเดียวก็คือ การ ควบคุมจิตใจของตัวเองนั่นแหละ จิตใจ ถ้าเราสามารถที่จะควบคุมได้ โดยไม่ให้กระทำผิดออกนอกกรอบ ออกนอกเส้นทาง ก็ถือเป็นการ ถือศีล ควบคุมได้ทุกข้อ ไม่จำเป็นแค่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ อาจจะถึง สองพัน สามพัน สี่พัน ข้อ ทุกอย่างที่เป็นข้อห้าม ถ้าจิตใจเราห้ามจิตใจเราเข้มแข็ง เราก็สามารถที่จะ ควบคุมจิตใจ สามารถที่จะบรรลุ มรรคผลได้นะครับ นี่ก็คือธรรมของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ วันนี้ชมบรรยากาศแล้วก็จะได้ร่วมกัน ถวายภัตตาหาร รับศีล รับพร กับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธยาวๆไปพร้อมกันแล้วก็รอส่งหลวงตากลับไปยังป่าช้าบ้านคำศรีโดยพร้อมเพรียงกัน วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่สมพัก นะครับ ที่อนุเคราะห์ข้อมูลพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
พันเต สีลวันโต อิมานิ ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ อัมหากัง เอกรตัง หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ข้าแต่พระผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระผู้ทรงศีล
แด่พระผู้ทรงศีล
ขอพระผู้ทรงศีลจงรับ
ขอพระผู้ทรงศีลจงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีมารดาบิดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ตลอดทั้งเทวดาทั้งหลาย พระอินทร์พระพรหมยมยักษ์ แม่นางธรณี พระภูมิเจ้าที่ เจ้ากรรมนายเวร เปรตอสุรกาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย จงมีส่วนได้รับ ผลบุญที่ข้าพเจ้าทำ เมื่อรับแล้ว ผู้มีความทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ผู้มี แล้ว ขอให้มีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วหน้ากัน ทุกท่านทุกคน ทุกตนทุกตัวด้วยเถิด ขอเชิญอนุโมทนาสาธุพร้อมกันครับ
สาธุ
สาธุ สาธุ
อนุ
อนุโมทามิ นิพพาน
การไว้ใบฎีกาบอกอยู่ ไว้โมงกว่า เก้าโมงพุ่นน่ะ
ได้บ่ตรงกันเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวชาวบ้านก็สิรับ ครับครับมาแล้วมาแล้ว
ปุราปริปุเรนติสาคลัง ห้องน้ำที่เต็มย่อมยาสมุทรสาครและบริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินังเปตนะอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ได้โลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิสิตังปฏิตังตุมหัง ขอเหตุผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปะเมวะสมิสัตโต จงสำเร็จโดยสัพพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ ยันโทปนะโสยถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณิโชติระโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวอันยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุขอจัญไรทั้งปวงจงระงับไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขอายุยืน อภิวาทนาสีลิสานิจังพุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง ทำสี่ประการคืออายุวันนะสุขาพลังย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภวัตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคาตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัตตาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด
สาธุ
อาจารย์ตาข้อหอยก็ต่อแถวประชุมน้ำตาคุณเด้อตาจะได้ข้อหอยอีกครั้งหนึ่งเป็นการได้ผ่อนเด้อ มาพิจารณาพอสมควรแล้วแต่ที่เหลือขอเป็นเรื่องแก่ญาติโยมไม่ได้รับประทานบริโภคเพื่อไม่เป็นบาปเป็นกรรมไม่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลแก่ญาติโยมอาตมาอนุญาตแล้วขออนุโมทนาสาธุ
สาธุ
พิจารณาเด้อตามเหตุตามปัจจัยน้อยไปเป็นที่คนเล็กน้อยให้เพื่อหน้าของทุกท่านทุกคน ทุกคนมีปากมีท้องจริงๆแล้วนึกถึงคนที่อยู่บ้านอย่าทิ้งเพื่อคนโลกถ้าคนไหนมีความโลภมากคนนั้นจะสร้างความไม่งามให้แก่ตัวเองถ้าคนไหนสำรวมได้คนนั้นจะเป็นคนดีมากที่สุดสาธุ ในช่วงน้ำตาสัมปทาพิจารณาหาน้ำตาก็บอกของเราไว้ก่อนเด้อห้ามถ่ายภาพห้ามถ่ายรูปมันจะเป็นภาพไม่สวยออกไปชาวโลกเขาดูแล้วชาวโลกเขาจะตีเตียนเราด้วยการรักษาไว้ก่อนตาจะโอกาสเวลาสัมปทาหารเสร็จแล้วในตรงนี้น้ำตาของเราไว้ก่อนเด้อสาธุ
สาธุ เคาะหัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกท่านในขณะที่หลวงตาได้นำผ้า เคาะบนศีรษะนะครับก็ ให้พวกเรานะครับได้อธิษฐานนะครับ สิ่งที่ทุกท่านได้ทำในวันนี้ก็ขอให้ ประสบความสำเร็จนะครับ สิ่งที่ทุกท่านได้ประกอบคุณงามความดี นะครับที่ทำมานั้น นะครับก็ขอให้ส่งผล ให้เห็นโดยเร็วนะครับ ครับสำหรับขณะนี้นะครับเราก็ได้ร่วมส่งหลวงตานะครับ ขึ้น รถนะครับ เพื่อที่หลวงตาจะได้กลับ สถานปฏิบัติธรรม ป่าช้าบ้านคำศรีนะครับตำบลหนองบัวอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
เพราะดูถูกรู้
ท่านนายกว่า เชิญท่านนายก เชิญท่านนายกท่านนายก